ฉันใส่เสร็จถวายว่าอะไรเอาออกนั่นแสดงว่าเพิ่นให้ถวาย
ลูกน้องลุยหมอน่ะหมอน่ะ
ค่ะ ไม่
เฮ้
ไปอยู่
แล้วอันที่ ไปตกลงกับเขาที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วเราก็มาจ่ายเงินให้เขาส่งของไปคงส่งไปแล้วล่ะหายเงียบเนาะ
ดูหันยังไม่ได้เจอเลยค่ะ
มันอันนี้เป็นรายการพิเศษที่เราไปนะไปเห็นนั่นเราเขา
ค่ะ
หมอขอเราก็หันเราก็หายเลยพอดีเวลานั้นเป็นพวกบริษัทเขาไปขายของเขาก็มีด้วยเนี่ยเขาก็ไปหันด้วยนะ
ค่ะ
วันนั้น แล้วเราก็ตกลงกับเขา ว่าเอาเท่านั้นเท่านั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วลงมานี่ ได้สองมือว่าเขาก็ไปจ่ายแล้วไปจ่ายอันนั้น
เพิ่นมาขออย่างหลวงพ่อเลย
บอส่วนมาขอนี่ก็ให้กับมีนี่
หายก็
ให้กับมีอันนั้นเขาของเขาอยู่ในโรงพยาบาลนี่นั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในอยู่ในกับโรงพยาบาลเขาก็ให้อยู่กับพุ่น
ค่ะ
ให้พอได้รายการก็เราก็จดหมดแล้วเราก็บอกว่าเราไปแล้วเราสิจ่ายเงินทั้งพุ่นเลยนะว่าให้เขาเอาของมาให้ทั้งนี้เลยนะบอกเงินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คงเอาไปแล้วแล้วปันเนี่ย ตอนเมื่อเมื่อเอาเงินไปให้เขานั่นเราก็ว่าพวกไปให้ เขาก็เขาก็บอกว่าเขายังไม่เอาไป เขายังไม่เอาเครื่องมือแพทย์ที่เอาเงินไปชำระเนี่ยไปเขายังไม่เอาไป ก็พอว่าเรามาหอดมือนี่เขามือเขาก็ เขาก็ไปจ่ายดูดิไปจ่ายตามกำหนดกันนั่นน่ะเขาเขาก็บอกว่าเขายังบ่ทัน เขายังไม่ได้ส่งไปก็ว่ากัน เขาส่งแล้วปันนี่
ใช่ละฝากมาส่งส่งค่ะ
ไม่ยัง โอ้โสมจี อืมเออ ขนาดเห็นเคยฉันเนี่ยเนี่ย เคยฉันอยู่โสม เออ อืมอ่ะเจนจ้ะ อืม อ๋อผู้ว่ามาผู้ว่ามาตอนไหนนี่คือมันไม่เห็นรถไม่ได้ยินเสียงรถมา
เอามาไว้ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงพูดที่นี่รถว่า
รักษา
มารถยาวรถหน่อยครับ
เสียง ฮะ
มารถรถปิกอัพครับ
อ๋อ นี่ได้ยินแต่เสียงพูดกันทั้งหลังนี่รถว่าเสียงผู้ว่าตัวว่าแต่บ่เห็นมามาอย่างไหนนี่วะ ของจำเสียงได้ว่าคนนั้นก็ดี นี่กำลังฉันอย่างนี้เออตอนตอนรับท่าน
เมื่อนี้พอวางได้ครับต้องเว้นสิบเอ็ดโมงยังสิไปรับเสด็จ
ของเว้นรับเสด็จ
สิบเอ็ดโมงรับเสด็จสนามบิน
อ๋อทำ
มาเปลี่ยนฉลองพระองค์ไปจังหวัดเลยอำเภอด่านซ้าย
อ๋อมือนี่
ครับผม
อืม
ออกจากด่านซ้ายหาโมงแรกมาถึงมาขึ้นเครื่องบินมาเปลี่ยนเครื่องบิน บินไปเองเจ็บแรก
อืม ไปไอโฟนบ่
ครับผม
อืม เรียกว่ามาคุณกับมาไอโฟนมาเออ มาสกลบ่ที่ว่า ล่อ
รอแต่
เออล่อแต่ง ก็ขึ้นเป็นไอโฟนแล้วเนาะ
ครับผม
มาพอดีลงล้อก็แตกเลยก็ดีอยู่มันบ่เป็นอันตรายนะ แตกก็แก้ไขได้ครับบ่เป็นอันตราย นี่ในหนังสือพิมพ์นี่ก็บอก ว่าเพิ่นเสด็จไปบ้านดุงดูวันที่สองนั้นเนาะ บ้านบ้านดุง ฮะ วันเมื่อก่อนวะเออเนี่ยวันวันที่สอง
บ้านนี้ครับ
เอาเพิ่นเสด็จบ้านดุงมา ดูไม่อยู่ในนี่แหละ ว่าเสด็จไปบ้านดุงนี่
นายกมาบางหนึ่งไปหัวสัมผัสมีคนเขาไปถามว่า ขาหน่อยถูกเห็นเรียกเขาแน่ว่า
แล้วก็
ผู้ยิ่งผู้ผู้ยิ่งคนหนึ่งว่าท่านเฒ่าอะไรดอกไหวคนไหวนายกรัฐมนตรีเป็นเป็นเป็นอะไรนั่น
อ่า
เพิ่นมาหัวสัมผัส
อ่า
มาตอนเพิ่นมาตอนรับเพิ่นมากราบเพิ่นลง ว่าขาหน่อยทุกขาหน่อยยากเพิ่นเอาแนว ผมก็เลยถามว่าเป็นยังยังทุกข์หรอป้าลูกสิบคนมันโอ้ยผมนั่งคนยิ่งลูกมันยังมาตายไอ้คนนั้น บ่ คือลูกสิบคนเนี่ย มัดคนนั้นแหละ ยังอายุเท่าไหร่ครับที่จริงเพิ่นจะมีเขาว่างแผนครอบครัวอย่างต่างๆเขาก็เฮ็ดให้หมดเอาบ่เอา พอสิบคนมันหลายเลยครับบ้านเล่นบ่ได้ได้ทุกข์เลยได้ต้องไปร้องร้องนายก
อืม นายกก็ว่านั่นขึ้นว่าโอ้ยข้ากระทูกันละเขามีลูกจักคนว่าสรุปคือมันเรื่องของถูกมีผู้คู่มุมเนี่ยผู้มีก็ทุกข์ผู้บ่มีก็ทุกข์ เล่าไปว่ามันเล่าไปคิดถึงด้านนั้นบ่มีมันก็ทุกข์ทุกแบบนึงนะ
ไปติดต่อไป
อืมมันทุกคนละแบบละแบบเลย เพิ่นยังว่าย่ำปิชังนาราปฏิตัมปิดุขัง แล้วก็ ให้ปรารถนาบ่ได้สมหวังก็เป็นทุกข์แล้ว พลัดพรากจากสิ่งที่ที่สมหวังแล้วนั่นก็เป็นทุกข์อีกนั่นน่ะฟังได้ไหมเพิ่นว่าไว้ คือพลัดพรากจากสิ่งสิ่งที่สมหวังแล้วมันก็เป็นทุกข์ บ่ได้ปรารถนาสิ่งที่สมหวังบ่ได้ก็มันก็เป็นทุกข์นั่นน่ะมันก็ยังมันก็โกงกันแล้วกับที่ว่าน่ะมีลูกสิบคนก็เป็นทุกข์ผู้มีลูกก็เป็นทุกข์ว่ะ พอมีลูกผมเป็นทุกข์เป็นบ้าแล้วผมก็อยากได้ลูกอีกละโอ้ยมันเป็นบ้าทั้งผัวทั้งเมียเลยนะบางบางไร่นะ โอ้พวกผีบ้าวะสูจะมันบ้าบ่เลิกเนาะวะ เออคนผู้มีลูกหลายมันก็ว่าทุกข์ที่ละผู้มีลูกว่าพระเจ้าได้ลูกทุกข์อีกนี่ก็ได้ โอ้เจ้าหันอะไรแต่งแต่หัวใจมนุษย์นี่มันแต่งซะบ่ บ่บ่ทันดอกมัว
มาจากกรุงเทพเลยคุณนาย
ไหน
ท่านท่านปลัดจังหวัดกรุงเทพไอ้ ไอ้
ที่เขียนจดหมายมาขอมาจากหินหมากเป้งเจ้าค่ะ
เหรอ
ค่ะ แล้วก็เลยมาด้วยกันสามคนเจ้าค่ะ
คุณนายปลัดจังหวัด
อืม
ที่มาจากหินหมากเป้งเจ้าค่ะ
เพชรบูรณ์ครับคุณนายปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เสียชีวิตไปแล้ว
อ่า
ดิฉันเคยมากับพวกบุรีรัมย์นะเจ้าค่ะที่หลวงตาท่วงรถ
นี่อะไรนี่ การราชการ มากับพวกบุรีรัมย์
เคยมาถูกเทือมากก็พอบุรีรัมย์ แต่ก่อนอยู่บุรีรัมย์โดนก็เลยลืมก็
แล้วมาเขาเนี่ยมาครับครับพวกบุรีรัมย์บ่
บ่ค่ะรถส่วนตัวค่ะรถบุรีรัมย์
บุรีรัมย์แล้วมาจากไหนมัน
มาแต่หินหมากเป้งเจ้าค่ะ
อันที่มาเห็นรถบุรีรัมย์เฮ้บุรีรัมย์นั้นเราก็บ่เห็นคนเห็นแต่รถ
ค่ะ ตอน
มามากันสามคนจะค่ะเมื่อวานนี้เจ้าค่ะ
นั่นแล้ว
ตอนอยู่บุรีรัมย์ถือสลากคุ้มเก้าก็เลยใส่ป้ายบุรีรัมย์เลยค่ะ
ราคาคุ้มเก่า
ค่ะถูกสลากคุ้มเก้ายี่สิบบาทค่ะรถคันนี้
ฮะ
ยี่สิบบาทค่ะปิกอัพคันนี้
ราคามันบ่
ค่ะถูกสลากคุ้มเก้าค่ะซื้อยี่สิบบาท
อ๋อ
ตกสลากคือ
เนี่ยเราบ่เข้าใจความหมายคุ้มเก้าแล้วนะ
ราคารถเท่าไหร่
มันแสนกว่าค่ะห้าถูกยี่สิบบาทซื้อยี่สิบบาทเลยถือค่ะ
อ๋อ
ราคาหลวงมันก็
เลยถือ
สลากคุ้มเก้าสร้างโรงพยาบาลภูมิพลนั่น
อ๋อท่านบอกคุณพ้นใส่ละทางมาไหนล่ะโรงพยาบาลใส่
กรุงเทพนั่นเด้ค่ะ
อ๋อที่กรุงเทพ
ค่ะที่
แล้วไปถือ
หลังใหญ่หลังใหญ่นะครับหลังใหญ่เลย
เขา
อืม ถือยี่สิบบาทก็เลยได้รถคันหนึ่ง
เจ้าค่ะ
แล้วเพิ่นยามฟาดด้วยมือคาบหลังเสร็จเลยมันบอก อืม
ยามเสร็จ
เมื่อขั้นยามแล้วเป็นรถดอกขั้นยามแล้วเป็นรถ
ค่ะ พ่อถือแล้วทหารอากาศเพิ่นกับไปเมาอีกเบิดหมื่นกว่าบาทเจ้าค่ะ
ก็สั้นๆแล้ว
บ่ได้เลย
เอาเอาฟังไปหมดเลยแหละ
ค่ะเพิ่นเห็นถือ
พยายามมาลองดูการมานั่นนี่พยายามเสร็จรถ
บอกเขาขอให้ซอยทหารอากาศหมื่นกว่าก็เลยซื้อขูดเสลียบบ่ได้เลยค่ะ
ก็อย่างนั้นแล้วก็ซอยไปทั้งหนึ่งแหละ
ค่ะ
บ่ได้ทั้งหนึ่งก็ซอยทั้งหนึ่งนะแม่นบ่ ขั้นมันบ่ได้ก็ซอยเสียซะทั้งตัว มีอย่างไรผู้ได้มีอยู่เนี่ยผู้ค่อยรับได้จากความเสียเราก็มีเนี่ย มันไปใส่ร้องเงินออกจากมือนี่เข้ามือนั่นออกจากมือเข้ามือนั่นเท่านั้น
เจ้าค่ะ
นั่นจะเป็นอย่างมันเป็นบ้าแต่คนเท่านั้นเพิ่นเสียอกเสียใจเพิ่นเป็นบ้าบ่เศร้าเด้
เจ้าค่ะ
มนุษย์เฮานี่
แม่นค่ะ
แต่เงินมันบ่สูญหายไปไสดอกออกจากมือนี่มันก็ไปมือนั่นออกจากมือนั่นมันก็ไปมือนั่นมันเรื่อยไปละ
เจ้าค่ะ
อืมมันสนองว่าเงินนี่มันกว้างขวางมากเข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
มันคับแคบแต่เจ้าของเงินล่ะว่าถ้ามันออกจากนั้นแล้วเป็นบ้าไปโลด
เจ้าค่ะแม่น
แต่เงินน่ะมันเข้าได้หมดไปได้หมดน่ะมันกว้างขวางเข้าใจไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
ให้เจ้าฝึกหัดนิสัยเจ้าของเหมือนเงินนะ
เจ้าค่ะ
เงินมันกว้างขวางมันเข้าได้หมดน่ะไปว่านั้นไปได้หมด น้ำเศรษฐีกุดุมพี่พระราชามหากษัตริย์คนทุกข์ไร้เข็ญใจมันเข้าได้หมดละมันบ่ถือเนื้อถือตัวหรอก
เจ้าค่ะ
เงินมันถือตายต้องมนุษย์นี่แหละถือเนื้อถือตัว เข้าใจบ่เออก็สอนมนุษย์ไว้ที่ว่าอย่างนี้เอาละพ่อจบแล้ว
เข้าใจเจ้าค่ะ
เราเคยพูดเสมอเรื่องการพนัน เพราะมันก็ยังว่านะเนาะ ความดื้อของ ของคนไม่ใช่คนดื้อนะกิเลสพาให้ดื้อนะ ดื้อทีนี้เวลาทุกข์ ก็เป็นคนละทุกข์นะกิเลสมันไม่ได้ทุกข์ตอนนี้เราก็เสียเปรียบอีก เป็นอย่างนั้นเลย ท่านให้ระมัดระวัง เราเสียเปรียบตรงไหนให้เป็นครูสอนเราตรงนั้นตรงนั้น อย่างนั้นก็จะมี ทาง สมบูรณ์พูนผลได้บกพร่องตรงไหนแก้บกพร่องตรงไหนแก้นั่นแก้ไปเรื่อยๆ ถ้ามาอย่างนั้นไม่ได้นะ ทุกข์ก็ทุกข์เจ็บก็เจ็บแต่ไม่สนใจที่จะ หาเหตุแต่มันเจ็บเพราะอะไรทุกข์เพราะอะไร มันก็ไม่มีทางจะแก้ ถ้าเราหาสาเหตุมันก็มันก็เจอมันก็เจอ คืออย่างโรคนี่เป็นโรคอะไรก็ตามมันก็มีสาเหตุเป็นที่มาของมันนะไปตรวจตรงนั้นตรงนั้นแล้วก็แก้สาเหตุ แล้วทุกข์มันก็ดับไปทางด้านธรรมะท่านบอกว่าก็แก้สาเหตุอีกเหมือนกัน สมุทัยเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นมาแก้สมุทัยดับสมุทัย ทุกข์ก็ไม่มีทางเกิดนั่น การแก้แก้ด้วยอะไรเครื่องมือเนี่ยท่านก็บอกเครื่องมือกับมรรคแปดสัมมาทิฏฐิเป็นต้นเนี่ย นิโรธดับนิโรธเป็นผลของ การดับทุกข์นี่ต่างหากการดับทุกข์คือดับด้วยมรรคเนี่ย คือดับสมุทัย ดับด้วยมรรค พอสมุทัยดับไปแล้วเหตุที่จะเกิดทุกข์ก็ไม่มีนิโรธตัวดับทุกข์ วันไหนแล้วก็เทศทุกวันทุกวัน ดูเอ๊ะเรื่องเมื่อวานนี่ก็เทศหรือไง เราก็ลืมไปละ เมื่อวานมีคนมาเอาเปล่ารู้นะ ดูก็ได้เทศบ้างเหมือนกันวันนี้ แต่วันซืนไม่ต้องพูดละวันซืนเป็นวันพระนี่ เทศละ แน่นดูแน่นหมดเลย วันซืน ก็นั้น อาจารย์ใดหรือหรือหลวงพ่อใดที่สอนเรื่อง ให้งดเว้นการพนันขันต่อนี่ดูอาจารย์นั้นหลวงพ่อนั้นดูจะครึเอามากที่สุดเลยนะ เพราะพวกนี้เป็นพวกที่ทันสมัยนี่เข้าใจไหมล่ะ พวกเล่นการพนันขันต่อนี่คือพวกทันสมัย ตายไม่มีต้องมีกุศลาแล้วมันทันสมัยมากขนาดนั้นนะฟังสิ คือพวกนี้มันพวกทันสมัยที่สุดจนกระทั่งตายไม่มีกุศลา ที่เพราะฉะนั้นเวลาพระหรือครูบาอาจารย์ตลอดหลวงพ่อทั้งหลายเนี่ยไปสอนเรื่องให้งดเว้นการพนันขันต่อจึงเป็นหลวงพ่อที่คือที่ทันสมัยที่สุด เข้าใจ นี่ก็ไม่เข้าใจอีกเข้าใจไหมล่ะ ไม่เข้าใจอีก สมัยนี้มันเป็นอย่างนั้นล่ะคือ เห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดีเพราะอำนาจของกิเลสมันมากอำนาจของฝ่ายต่ำมันมากมันเป็นหลังหมีไปแล้วนี่ ถ้ามันผ้ามันมีขาวมีมีจุดนี้มันก็รู้นี่นี่ ถ้ามันขาวอันนี้มันไม่ขาวมันมีจุดนี้มันก็พอรู้นี่ อันนี้จุดอันนี้จุดอันนี้จุดอันนี้ขาวรู้นะ แต่ถ้ามันเป็นหลังหมีไปหมดแล้วมันก็มันก็ไม่รู้เพราะมันดำไปหมดก็เลยไม่ทราบอันไหนมันด่างอันไหนมันดาวใช่ไหมล่ะมันเป็นหลังหมีหมด อืม นั่นแหละแต่กิเลสมันลงได้ทาคนให้เป็นหลังหมีแล้วก็เป็นอย่างนั้นล่ะเข้าใจไหมล่ะกิเลสคือตัวดำที่สุดล่ะมันทาคนให้เป็นหลังหมีแต่เดี๋ยวนี้หลังหมีมันยังเหลือแต่ท้องนะคือท้องมันยังไม่ดำเข้าใจไหมล่ะเพราะเราถึงบอกว่าหลังหมีเราไม่ได้บอกว่าท้องหมีจำมานะ <laughs> คือท้องหมีมันยังไม่ดำ ขั้นต่อไปนี่มันหมดเลย อืม ก็เหมือนหม้อ นั่น หม้อนึ่งข้าวเห็นไหมดำหมดเลยแต่ข้างในมันจะดำหรือไม่ดำก็ไม่รู้นะนี่นะเราก็มองเห็นแต่ในบาตรแล้วไม่ได้มองดูก้นหม้อนั่นนะ เลยไม่ค่อยทราบชัด เนี่ยถ้าจิตใจมันเป็นมันเป็นหลังหมีแล้วมันแก้ยากนะ ไม่สนใจจะแก้เลยมันดำไปหมด เขาก็ดำเราก็ดำใครต่อใครก็ดำเขาก็บอดเราก็บอดชนกันดะเลยไม่มีใครถือใครเพราะใครก็ไม่เห็นใครนี่นะใช่ไหมล่ะ ผู้ชนก็ไม่เห็นผู้ถูกชนก็ไม่เห็นต่างคนต่างไม่เห็นโอ้ฉันก็บอดฉันก็บอดเลยสุดท้ายก็เลยไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องให้อภัยคือให้มันให้อภัยกันในตัวเสร็จเลยคือมันไม่มีใครผิดแล้วแล้วที่นี่มีใครถูกไหมล่ะมันไม่มีใครถูก <laughs> มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเพราะมันเป็นหลังหมีไปแล้วนี่ มันจะเอาอะไรมาผิดมาถูกมันพากันจำนะ อืมธรรมะยังมีอยู่บ้างเดี๋ยวนี้โลกก็ยังพอมีดำดำดำด่างๆนะแต่เวลานี้มันค่อยกลืนเข้าไปกลืนเข้าไปเห็นชัดๆอยู่นะ ผู้ไปดูมันก็ไม่เห็นแต่ผู้ดูมีอยู่นะเราอย่าเข้าใจว่าผู้ดูไม่มีคนในโลกนี้ผู้ดียังมีนะไม่ใช่จะเป็นผู้ชั่วไปหมด ผู้เป็นหลังหมีมีผู้ไม่ใช่หลังหมีก็มีนะ ตั้งแต่ สัตว์พาหนะที่มันสับปนกันอยู่มันไม่ใช่แบบเดียวสีเดียวกันหมดมันสีแปลกๆต่างๆกันมันมีสับปนกันไปนั่นน่ะสีดำสีขาวมันยังมี เมื่อสีดำมาเป็นสีหลังหมีเสร็จแล้วสีขาวจะไม่มีหรือมีได้มันแฝงแฝงกันอย่างนั้นแหละ หมีขาวก็ยังมีนู่น เรามาอวดได้พอเราไปอังกฤษครั้งหนึ่งพอเขาโกหกเราไม่ได้พอได้คุยโม้เข้าใจไหมล่ะ หมีขาวเราก็เห็นนั่นเห็นไหมเอาออกมาแล้ว เราไปแล้วเห็นหมีขาวโอ้หมีขาวก็มีเรื่องมาทำไมจะไม่มีเลยพระฝรั่งพูดกันน่าฟังนะ ทำไมจะไม่มีวะก็ของมันคู่กันดีวะมันอ้าวเราก็หาติค้ามาได้อีกนะคือหมีดำหมีขาวมันก็คู่กันใช่ไหม นะ อย่างนั้นแหละคนดีมีคนชั่วมีคนดีดูคนชั่วมันดูได้เห็นชัดเจนแต่คนชั่วไม่มีทางที่จะดูเจ้าของไม่สนใจดู แล้วจะไปเห็นคนอื่นดีได้ยังไง แล้วเมื่อไม่เห็นคนอื่นว่าดีแล้วก็ไม่สนใจที่จะแก้จะถอดถอนตัวเองตามอุบายของผู้นั้นหรือตามคติตัวอย่างผู้นั้นที่เราได้สัมผัสสัมพันธ์ว่าดีอย่างนั้นอย่างนั้นไม่สนใจ แล้วเราจะยึดมาเป็นคติตัวอย่างได้ยังไง เมื่อมีความสนใจอยู่มันจะได้ยึดมันจะเห็นนี่ อ๋ออันนั้นเป็นอย่างนั้นนั้นเป็นกิริยาคนนั้นเป็นอย่างนั้นการความพูดการพูดของเขามีน้ำหนักอย่างนั้นนั่นหนักไปทางเหตุทางผลครับเป็นคำพูดที่ไพเราะเพราะพริ้งด้วยเหตุด้วยผลน่าจับใจ น่าถือว่าเป็นคติตัวอย่างนี่ก็คนเป็นนักสังเกตจะจับได้คำพูดนะถ้าไม่ไม่สังเกตแล้วก็พ่นน้ำลายเหมือนคนเห็นไหมคนเมาสุรามึงก็พ่นกูก็พ่นบ้าทั้งบ้าเลยไม่ได้เรื่องก็ใช่นี่เหมือนคนตาบอดชนกันแหละแบบเดียวกัน เขาก็เมาเราก็เมาไม่ทราบว่าจะไปเอาโทษจากใคร นี่ ต่อไปมันจะเป็นอย่างนั้นนะ นี่ค่อยค่อยหมดไปหมดไป คือดูดูไปทุกระยะ เช่นอย่างนั่งรถไปนี่ว่า นั่งอยู่ในรถมันมันเหมือนหัวตอนะแต่นี่มันไม่ได้เป็นหัวตอว่างี้จะคุยทำเต็มยัดได้เถอะหรือมันไม่ได้เป็นหัวตอสัมผัสสัมพันธ์ปั๊บมันจะมันจะอย่างนี้ มันเหมือนเรดาร์มันจับของมัน มันเป็นแต่ก่อนเราก็ไม่เคยเป็น จะว่าคุยก็คุยแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นจะว่าไงมันไม่เป็นเราก็บอกมันไม่เป็นเวลามันเป็นมันก็เป็นบอกว่าเป็นจะว่าไงมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเวลานั่งมันเหมือนหัวตอนะอะไรสัมผัสสัมพันธ์นี่ มันมันเหมือนว่ามันไม่ตื่นไม่เต้น มันเหมือนหัวตอหัวตอไม่ตื่นไม่เต้นไรละใช่ไหม แต่ภายใน มันเหมือนเรดาร์มันจับของมันจะ เอาคิดเอาอ่านดีก็คิดชั่วก็คิดอะไรอะไรคิดคิดคิดสัมผัสสัมพันธ์ ไม่มีอะไรรู้เกินหัวใจหัวใจนี่เป็นธรรมชาติที่รับรู้ตลอดเวลาเลยอะไรสัมผัสพับรู้รู้สติจะตามกันตามกันปัญญาพิจารณาใคร่ใคร่ควรวิ่งตามกันปั๊บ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 เป็นหลักธรรมชาติหลักธรรมชาติพอเสร็จแล้วปล่อยลงปล่อยลงปล่อยลง พิจารณาข้างหน้าไปเรื่อยๆคนเราถ้าได้ลงใช้ความพิจารณาทำไมมันจะไม่รู้สิ่งเหล่านี้มันอยู่กับสายหูสายตาของคนที่จะรู้แท้ๆไม่มีใครฉลาดยิ่งกว่าคน เราให้เอายึดบ้างสิเอาไปปฏิบัติสิวันหนึ่งคืนหนึ่งเจ้าของเป็นยังไง ผิดถูกดีชั่วเป็นประการอะไรมีแต่ด่าเขาด่า เขาด่าตัวบ้างไม่ได้มันอะไรกัน เขาด่าตัวบ้างก็ได้สิด่าในเหตุผลเป็นอะไรไปเราด่าเขาบ้างก็ได้ถ้าด่าด้วยเหตุผล อย่าไปด่า แบบบ้านะเข้าใจไหมด่าแบบบ้านั่นอีกเรื่องเอาละพอเอวังเท่านั้นแหละขี้เกียจพูดมาก นี่ให้พรละ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปูเรนตุสังกปา จานโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง อะไรนี่อ่านกลับนะนะ เมื่อคืนนี้ก็พักแล้วไม่ใช่เหลือพักนี่
พักแล้วเจ้าค่ะ
เออ
เรียบร้อยดีเจ้าค่ะ
อืม
นี่นะพูดน้อย
พักพักหลังไหนไม่รู้นะ
ถ้าพูดน้อยแล้วไปจากอเมริกาแล้วขอ
เนอะ
พูดน้อยแล้วจากอเมริกาของไม่เป็นอะไร
อืม
น้องอาเซ
อ๋อ
บอกกล้าขอ
อืม อืมอ่ะเอาละครับเนี่ยเลิกกันละ เรื่องตานี่ใส่บ้างไม่ใส่บ้างแล้วเดี๋ยวนี้ มันไม่ค่อยเสียวมากก็ไม่ค่อยใส่ เสียวตา ก็มันหลายเดือนแล้วมันจะหายแล้วมันมองไปไม่ค่อยเสียวก็เลยไม่
แล้วนี่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใส่ไม่เกียจใส่
ก่อน
อืมนั่นแหละผู้ว่ารู้จักไหมรู้จักท่านท่านเนี่ยผู้ว่าราชการอุดร
ค่ะเคยเคยเป็นลูกน้องท่าน
อุดรตั้งแต่ตั้งมาตั้งแต่เราเกิดมาเราก็ยังไม่เห็นผู้ว่าเข้าใกล้ชิดสนิทติดพันกับวัดกับวาครูบาอาจารย์เหมือนผู้ว่าคนนี้ไม่ใช่เราคุยนะไม่ใช่ไม่ใช่เรายกย่องนะยกย่องให้ผมไม่ได้เรายกย่องตามเหตุตามผลจริงๆนี่เราไม่เคยเห็นเราก็บอกว่าไม่เคยเห็น
เคยเป็นลูกน้อง
แล้วทำบ้านเมืองให้ร่มคนไม่เข้าใกล้ชิดติดพันกับวัดกับวากับศาสนา มันก็เหมือนกับหมอกับยาที่ดีที่มีเมตตานั่นเนี่ยไปที่ไหนเย็นไปหมดนะ เข้าใจ ทำไมจะไม่เข้าใจก็พูดให้เข้าใจนี่อืม ผู้ว่าคนนี้แล้วขอแต่ว่าถ้าไม่เห็นที่นี่นะก็ไปดูวัดนั้นไม่เห็นไม่เห็นวัดนั้นก็มาดูวัดนั้น
เจ้าค่ะ
ว่างเป็นเป็นไปวัดไปวัดนั้นนะไม่ยุ่งกับอะไรเลย ทีนี้มันอะไรๆแสดงออกก็เป็นผลเป็นประโยชน์หมดเลยและเป็นคติตัวอย่างอันดีแก่ผู้น้อยผู้น้อยกระจายกันไปหมดเลยนะ เอาละที่นี่ไปไปละ